ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง วันนี้วันลอยกระทงนะคะเป็นปีที่แบบว่า เฮ้ยเราไม่ได้ลอยกระทงมานานมากๆแล้วนะคะแต่ว่า วันนี้แอดจะพาทุกคนมาทำกระทงนะคะไปลอยกันเนาะ อันนี้เป็นแบบในรอบกี่ปีก็ไม่รู้เนาะที่แบบเราได้มาทำกระทงเองแล้วก็ไปเก็บดอกไม้เองหาอุปกรณ์เองนะคะคือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยคือฝันไว้ อยาก มีโมเมนต์แบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปเก็บดอกไม้ก่อนอันดับแรกการทำกระทงเราต้องมี ใบดอกไม้นะคะ นั่นแหละแล้วก็เราก็ดอกไม้อันนี้ค่ะคือมันมีเต็มไปหมดเลยนะคะหันไปทางไหนก็เจอดอก อันนี้สวยมากๆเหลืองอร่ามไปทั่วบุรีรัมย์เลยค่ะ <chuckles> แอดก็เลยนะคะจะพาทุกคน เนี่ยค่ะมาเก็บเนาะแล้วก็ไปซื้อมาส่วนหนึ่งนะคะมีดอกดาวเรืองมีดอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกกล้วยไม้เนาะจะมีสีนะคะ2สีแล้วก็มีดอกไม้ที่แอดไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจากนั้นนะคะแอดก็เอาเนี่ยค่ะตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นกล้วยใช่ไหมมาตัดแล้วก็เนี่ยค่ะมาทำเป็นฐานนะคะแต่ว่าอันนี้แอดไม่ได้ไปตัดมาเองนะคะแอดไปซื้อมานะคะก็ตัวนี้อันละ10 บาทแค่นั้นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำฐานกันนะคะมาดูกันเนาะว่าแอดจะออกแบบกระทงเป็นยังไงนะคะจะบอกเลยว่า กว่าจะได้มาแต่ละอันคือมันนานมากนะทุกคนคือนั่งทำตั้งแต่5 โมงนะคะก็ประมาณ6 โมงเกือบ1 ทุ่มอะค่ะถึงเกือบจะเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะคะวิธีการทำแบบรัวๆกันเลยกระทงฉบับแอดเองนะคะออกแบบเองทำเองเก็บดอกไม้เองนะคะเดี๋ยวจะปังหรือจะ บุ้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะหลังจากที่เราทำฐานแล้วนะคะเราก็มาทำขอบของกระทงกันนะคะขอบของกระทงตัวนี้นะคะแอด เหมือนนั่งย้อนความทรงจำตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะว่าตัวเองเคยทำยังไงมาบ้างก็พับมั่วๆไปเลยค่ะพับเสร็จก็นี่ค่ะติดใส่เขาเรียกว่าจะเข็มเนาะเข็มตะปูอะค่ะก็คือเราต้องซื้อมามันจะง่ายมากนะคะทุกคนถ้าเกิดเรา ตอนแรกแอดอาจจะติดเป็นแม็กแต่ว่าแม็กอะมันไม่อยู่นะคะเอาไม้จิ้มฟันก็ไม่อยู่นะคะทุกคนแต่พอมาเป็นตัวตะปูตัวนี้คือมันอยู่มันดีมากๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะดีขึ้นเยอะเลยจากนั้นเราพับเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะทำให้รอบเลยนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็สามารถดูของแอดเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้สวยนะคะ แต่ว่าก็ พอไปวัดไปวาได้นะทุกคนก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ทำมาเป็นในรอบหลายๆปีเนาะ เราก็เนี่ยค่ะมาทำครั้งแรกแล้วเหมือนย้อนความทรงจำไปอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ทำครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นแอดจะมาทำตัวซ้อนอีกอันหนึ่งนะคะ แต่เป็นแบบบานออกมานะคะ อันนี้แอดออกแบบเองเลยนะคะ แบบสดๆร้อนๆตรงนั้นเลย คิดยังไงก็ทำไปเลยค่ะ กระทงในแบบฉบับของเราเนาะ ก็ในสวยจะสวยในแบบของเรานั่นเองค่ะ นะคะ หลังจากที่แอดนะคะ ก็ได้นั่งทำจนแบบ หลังขดหลังแข็งนะคะ สุดท้ายก็ทำครบรอบพอดีนะคะ เนี่ยมัน ภูมิใจมากๆเลยนะคะทุกคน ส่วนตรงกลางนะคะ เราก็ตัดใบตองให้เป็นวงกลมกับพอดีกับกระทงเรานะคะ แล้วก็ปิดไปอีกรอบนึงเพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ แอดก็ใช้ดอกไม้ที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้นะคะ ก็เอามาประดับให้เรียบร้อยแล้วว่าสวยงามนั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะเราก็เดินทางมาถึง 80% แล้วนะคะ ที่จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการ ประดับดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าดอกไม้ดันมาหมดนะคะ ทุกคนแอดก็เลยเนี่ยค่ะ เด็ดดาวเรืองนะคะ แล้วก็โรยๆๆลงไปเลยนะ ให้มันทั่วกระทงนะคะ แต่ว่า ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ น้องก็เลยไปเก็บดอกไม้มาเพิ่มนะคะ ก็จะได้ดอกเนี่ยค่ะ เอารื้อออกหมดแล้วก็ทำใหม่เลยนะคะ อันนี้เอามา adapt เองนะคะ DIY เองนะคะ ออกมาก็จะแบบ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำกระทงได้งามแล้วก็ครีเอทีฟขนาดนี้นะคะ หลังจากที่เราเอากลีบดอกไม้นะคะ มาติดขอบๆจน เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนในการ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ดอกไม้เพิ่มเติมไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามา ไปดูกันนะคะว่าวิธีการใส่ดอกไม้ขั้นเทพของแอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ต่อไปนะคะ ถึงขั้นตอนในการ ลงดอกไม้นะคะ ดอกไม้อันนี้คือสามารถไปเก็บได้ทั่วไปเลยนะคะ มันมีเยอะมากๆนะคะ น้องก็ไปเก็บมาเพิ่มนะคะ ก็ได้แบบความสวยงาม ความมีความขาว ความ ชอบกระทงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากติดรอบแล้วนะคะ มีอะไรอีกเราก็จะใส่ไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าแอดจะเพิ่มเติมอะไรอีก เนี่ยอันนี้ของเพื่อนแล้วก็ของเพื่อนนะคะ นี่ สวยทุกคน ปังมาก ปังไม่ไหว ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือปักธูปนะคะ เตรียมตัวจะไปลอยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็แต่งตัวนะคะ ไปที่สถานที่ลอยกระทง วันนี้นะคะ แอดจะพาทุกคนมาลอยที่สวนละลาลมนะคะ ใน แถวสระในเมืองบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเขาก็มีจัดงานนะคะ ปีนี้ก็ครึกครื้นเลยทีเดียวเชียวนะคะ พาทุกคน มาเดินเปิดหูเปิดตานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลอยกระทงมาเกือบ2ปีนะคะ ทุกคนมันอัดอั้นตันใจมาก วันนี้ก็เลยมุ่งหน้าเดินไปเลยค่ะ กะว่าจะไปลอยอย่างเดียวเลย แต่ว่าเพื่อนนะก็ถ่ายรูปกันเหมือนจะไปพรีเวดดิ้งนะคะ คือนานมากๆนะคะ ก็เดินจนขาลากไปเลยค่ะ จากสำนักงานนะคะ ที่แอดได้อยู่นะคะ ก็เดินมาเนี่ยค่ะ เกือบถึงตลาดในแล้วนะคะ ทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึง <laughs> จากนั้นนะคะแอดก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีคนเอากระทงมาขายเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ไฟแสงสีเสียงก็ อลังการนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนนะคะ ไปดูอีกมุมนึงนะคะว่า มุมที่เขามาลอยกระทงกันนะคะ จะมาเยอะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รวมๆกันเลยจ้า หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะมาลอยกระทงสักที โอเคนะคะ ปีนี้เราก็มาลอยกับพี่สาวนะคะ ที่อยู่ในออฟฟิศนั่นเองเนาะ ลอยด้วยกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ เป็นกระทงที่แอดได้ทำขึ้นมาเองด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็อยากจะเอานำมาลอยจริงๆนะคะ ปีนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลอยมานานแล้ว พอได้มาลอยแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราขาดหายไปนาน เราตื่นเต้น เราอยากจะทำมันด้วยใจนะคะ กระทงก็ได้ลอยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดรู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้ออกมาข้างนอก ได้มาลอยกระทง ได้มาเห็นประเพณีแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดไปลอยกระทง อย่าลืมดูแลตัวเอง ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงปีนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ